ผักกาดขาวมามีก็ชอบ
แผลก็ชอบแผลก็ชอบ
จริงเหรอคะ
ใช่ค่ะแผลก็กินบ้าง
อุ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ คืออะไรคะ
พริก
พริกเด็กกินได้ไหม ยุเคยกินไหม
เคยกิน
แล้วเผ็ดใช่ไหม พริกภาษาอังกฤษอ่านว่า chili
ถุย
chili
นี่
โอเค
เฮ้
อันนี้ผักบรอกโคลี
ผักก็เคย
โอเค อันนี้คือมะระ
มาวะ
เป็นผักค่ะ
มันเหมือนขี้นกเลยอะ
ใช่เหมือนกินนกเลยอันนี้คือหน่อไม้ฝรั่ง
หน่อไม้ฝรั่ง
ใช่ค่ะเป็นผัก อันนี้คือขนม
ขนมเหรอโอ้ยอยากกินขนมอ่ะ
อยากกินขนมหมอ
ใช่
ทาโกยากิ
อุ้ย ฮารุไกกิ
อันนี้คือ
อะไรอ่ะ
ผลไม้ค่ะ
ผลไม้พริก
ไม่ใช่ เป็นชมพู่
ชมพู่
ใช่ค่ะมามีชอบกิน
น่ากิน อีก็ชอบกิน
อันนี้ยูรู้จักไหม
อุ้ยจุ้งตามเผ็ดจัง
ส้มตำเผ็ด ยูเคยกินไหม
ไม่กินเลย
เพราะว่ามันเผ็ดใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วนาลี่กับมามีกินไหม กิน อันนี้
ขนม
สเต็ก
กะทิ
ที่เท่ากินอ่ะ
ใช่
ใช่
ที่แบ่งพี่ตีด้วย
ใช่ค่ะ
แบ่งให้ดูด้วย
จริงเหรอคะ
ใช่ ใช่
อันนี้คือ สปาเกตตี้
ปาปาเกตตี้เรากินอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่
มามีก็กินเนี่ย
อยู่ก็กิน อยู่เคยกินนะ
โอเค อันนี้คือซุป
ชุบ
อันนี้เด็กกินได้
เด็กกินได้เหรอ
ค่ะ อันนี้คือ
ปลา
ปลาของยูปลาย่าง
ย่าง
ใช่ ยูกินได้เหมือนกัน
กินได้เหมือนกันเหรอ
อันนี้
ใช่ก็
ยูกินได้ไหม
กินได้
ไม่เผ็ดใช่ไหม
ไม่มี
อันนี้คือแซนด์วิช
กินดิ
ใช่ค่ะ มันมีผักแล้วก็มามีป๊าป๊าแล้วก็เท่าชอบกิน อันนี้คือสลัดผัก
ชอบ
สลัดผักก็คือจะมีผักทุกอย่างเลย
แตงกวาด้วย
ใช่ แล้วก็มีอะไรด้วยสีแดง
มะเขือเทศ
ใช่
ผัก
ผักเยอะมาก
รสจังโกโย
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ข้าว
ข้าวยูกินไหม
กิน
ข้าวภาษาอังกฤษอ่านว่า rice
Rush
โอเค อันนี้คือมันฝรั่งบด แต่ว่ามันเหมือนไอติมเลยเนาะ
ใช่
ใช่ อันนี้คือฮอทดอก
ฮอทดอก
ใช่ฮอทดอกมีลูกชิ้นอยู่ด้านในด้วยอันนี้คืออะไรคะ
แฮมเบอร์เกอร์
แฮมเบอร์เกอร์ยูกินไหม
กิน
เอา อันนี้คืออะไรเนี่ยยูรู้จักไหมเนี่ย
ไม่รู้จัก
ปลาหมึก
ปลาหมึก
ค่ะปลาหมึกย่าง
หมูย่าง
อันนี้
ไข่ดาว
ไข่ดาวยูกินไข่ดาวไหม
กิน
ยูลินเก่งค่ะยูลินอะไรล่ะบอลยูจินไม่ใช่ยูลินฉันหน่อย อันนี้คือยูรู้จักไหม
รู้จัก
คืออะไรคะ
ซูชิ
อ้าวใครกินซูชิอ่ะ
กิน
ยูกินเหรอ
ใช่
อันนี้เป็นแกงเผ็ด
แกงเผ็ด
ใช่ อันนี้บาร์บีคิว
บาร์บีคิว
ใช่ค่ะมามีชอบกิน
ยูชอบกินเหมือนกัน
จริงเหรอ
ช่วยจัด
อันนี้คือแกะ
แกะ
แกะ
อันนี้อะไรนะ
อันนี้คือ กระรอก
กระรอก
ใช่กระรอกเหมือนหนูตัวเล็กเหมือนหนูเลย
ไก่
อันนี้คือหงส์
หงส์
หงส์จะเหมือนเป็ดแต่หงส์จะตัวสีขาว
ไก่ มันเป็นสีขาวเหมือนกระต่าย
ใช่อันนี้
ไข่ต้ม
ไข่ต้มยูกินไข่ต้มไหม
กิน
ยูกินไข่ต้มกับอะไร
กับข้าว
กับข้าวสวยอันนี้คืออะไรคะ
แอปเปิ้ล
ภาษาอังกฤษ
แอปเปิ้ล
โอเค
นี่
อันนี้อะไรเนี่ย
ข้าวผัด
ข้าวผัดใครกินคะ
ยู
ยูมามีกินไหม
กิน
อันนี้
แตงกวา
ยูกินไหมคะ
กิน มันอร่อย
เฮ้ย
นะ
โดนัทยูกินไหม
กิน
ยูเอาสีอะไร
สีเหลือง
นาลี่ล่ะ
สีแดง
โอเค อันนี้
ไก่
ไก่ร้องว่ะ
เอ๊ะเอ๊ะ
อุ๊ยอันนี้อะไรอ่ะ
ทุเรียน ทุเรียน
ทุเรียนสีฟ้าเหรอ
สีเหลืองสี มีให้ถูด้วย
ยูค่ะ
ฮะ
ชื่อนาลี่อ่ะลิลลี่ต้องใช้ลอลิงส่วนชื่อยูยูกับป๊าป๊ายิวต้องใช้ตัวไหนคะ
ดอยักษ์
แล้วชื่อเจนนี่ล่ะคะ
ตัวจาน
เย้
เก่งจังเลยลูกอันนี้
ชุ่ม
ภาษาอังกฤษ
orange
อันนี้ล่ะ
ไอ้ก็ orange เหมือนกัน
ยูยูค่ะ
แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นอะไรนะ
หา
ยูยูสอนนาลี่พูดคำว่า pink
peach
คืออะไรอ่ะ
pink
peach
สีชมพูอ่ะ
สีชมพูอ่ะ
มีคอมีแบบ pink
เบีย peach
Pink
เนี่ย
ถูกไหม
ใช่สิ
Pink อันนี้
องุ่นเวท
ยูกินไหมคะ
กิน
ภาษาอังกฤษว่าอะไรนะ
เวท
รู้อ่ะนาแล้วนามันเหลกลังอยู่เลย
เนี่ยมะพร้าว
มะพร้าวยูกินน้ำมะพร้าวไหม
กิน
มามีกินไหม
กิน ใช้กับช้อนก็ได้
อ๋อน้องรู้ไหมว่าภาษาอังกฤษว่าอะไร
อิมสั่งกินเอาไว้นะ
โคโคนัท
ขอคนอ่ะ
มันต้องพูดอย่างนี้ลูก coconut
เอาคนอ่ะ
โอ้
หมู
หมู
หมูก็มีร้องเหมือน อุ้ยมันนั่นน่ะ
บานาน่ากล้วยสีแดงเหรอ
ใช่
ฮะ
สีเหลือง เหลืองกับสีเขียว
อันนี้คือน้ำพันธุ์
สีเหลืองภาษาอังกฤษว่าอะไรลูก
น้ำพัน เอ็นโด
สีเขียวล่ะคะ
อะไรนะ
Green
กรีน
อันนี้คือฝรั่ง
ฟัง อย่างเพื่อนฟ้าว่าเลยอ่ะ
รู้จักไหมคะ นี่ที่นารีถืออยู่
แก้วมังกร
แก้มังกร
แหมมันเบื่อ
แก้มังกร
อันนี้คือบลูเบอร์รี่
บลูเบอร์รี่
ใช่ค่ะ
Blueberry
บลูเบอร์รี่
บลูเบอร์รี่จะเป็นสีฟ้าๆออกม่วงๆจะเป็นสีน้ำเงินแบบนี้แหละจะเป็นสีน้ำเงินเหมือนชุดพี่ซูเลย ไม่ได้
ได้
อ้าว
สีน้ำเงินภาษาอังกฤษอะไรลูก
อะไรนะ มันคืออะไร
อะไรนะ
Blue
บลู
บู
อันนี้คือหัวอันนี้หอมหัวใหญ่เป็นผัก
อุ้ยจะกินผัก
โอ้อยากกินฟักอันนี้คือ
ผักเท้า
ฟักทองจะมีเยอะช่วงไหนคะวันอะไร
วัน ฮาโลวีน
อ้าวก็ฮาโลวีนล่าสุดยูใส่ชุดอะไรนะ
ถ้าทองค่ะแบบนี้
แบบนี้เลย อันนี้คือ
พริก
พริกเหมือนกันแต่เป็นพริกหวาน
พริกหวาน
ใช่ค่ะ
ตามนี้ถ้าตาตามเป็น ตาไปเป็นเราแบบนี้อ่ะ เป็นเราแบบนี้อ่ะไปเป็นอ่ะ
อะไรอะลูก
ไปเป็นแล้วก็อย่างเนี้ย
ไม่อันนั้นต้องเป็นผักบุ้งอย่างเดียว
ผักบุ้งอย่างเดียวอ่ะ
ใช่ค่ะอันนี้คือถั่วลันเตา
ถั่วลันเตา
เป็นผัก
เอาเข้าไปแล้วเนี่ยนะ
อะไรคะ
ออกมานี่ ออกมาเลยเหรอออกมา
นี่ยูเคยกินไหม
เคยกิน
มันคือขนุน
ขนุน
ไม่ใช่ขนมนะอันนี้เป็นผลไม้
ผลไม้เหรอ
ใช่ค่ะ อันนี้คือ แคนตาลูป
แคนตาลูป
ใช่ครับ อันนี้คือ
อะไร
เบคอน
แบคอน
เบคอนก็คือทำจากหมู
แขหมูอ่ะ
ใช่ค่ะ
ไอ้เหรอเท้าออกมา
ยูเอาเท้าออกมานะคะ
ได้เลยค่ะไปยี่
ได้เลยค่ะ ไม่ดื้อเลย อันนี้
นุ่ม
นมภาษาอังกฤษ
โอ้
milk
นี่
ไปไหนคะ
กินตรงนี้ค่ะ
อ๋อได้ค่ะ
ยูไปนอนได้แล้วลูกค่ะ
ได้ไหม
บอกนาดี้กับพี่ๆเลย
จะหมดแล้วมาม
บอก ยูไปนอีนก่อนนะคะบอกเลย
ไม่หายอ่ะ เอ็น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 อันนี้